สวัสดีครับอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับสำนวนที่จะเรียนวันนี้คือคำกริยารูปていますอันที่สองนะครับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับต้องดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับซึ่งเป็นรูปていますกำลังดำเนินการอยู่วันนี้นะครับก็จะได้เรียนรูปていますอันที่สองนะครับมีสามอันค่ะทั้งหมดให้เช่นแบบนี้สมมติคนญี่ปุ่นพูดว่า先生は座っています先生は座っていますอันนี้แปลว่าอะไร座りますนะครับแปลว่านั่งและตอนนี้รูปていますแสดงว่าครูนะครับกำลังนั่งอยู่กำลังนั่งอยู่ครูนะครับยืนและกำลังนั่งอยู่นั่งอยู่座っています座っています座っていますหรออืมอีกอันหนึ่งเช่นเด็กคนนี้พูดว่า母は起きていますแม่นะครับ起きますคือตื่นนอนใช่ไหมครับกำลังตื่นนอนอยู่คือแม่นะครับเมื่อกี้น่ะหลับแต่ว่าตอนนี้กำลังตื่นนอนอยู่อะไรนี่หรอก็แปลกเนาะคือรูปていますนะครับแปลว่ากำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าคำกริยาบางคำนะครับมันความหมายมันไม่ใช่กำลังดำเนินการอยู่ด้วยครับให้見てくださいคำกริยารูปていますที่แสดงสภาพครับก็ไม่มีคำแปลที่ดีแต่ว่ามาอยู่ในสภาพจุดๆๆครับทำเร็วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพนั้นมีความหมายแบบนี้ครับให้แสดงสภาพที่เป็นอยู่สืบเนื่องจากผลของการกระทำหรือเหตุการณ์หมายความว่าอะไรก็นั่งแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพนั่งとかหลับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพนอนとかตื่นแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพแบบตื่นอะไรเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนั้นเช่น先生は座っていますเมื่อกี้เนาะก็ครูกำลังนั่งอยู่ไหมก็ไม่ใช่ก็ครูนะครับตอนนี้อยู่ในสภาพนั่งแบบนี้นะครับคือบรรยายสภาพเฉยๆไม่ใช่การกระทำครับก็นั่งแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพนั่งนะครับเช่นไปห้องพักครูแล้วก็ครูเคสเกะเป็นคนไหนอ๋อครูเคสเกะเป็นคนที่นั่งอยู่ค่ะตอนคนที่นั่งอยู่ตอนนี้นะครับอะไรเนี่ยก็座っていますไม่ใช่ว่าครูเคสเกะเป็นคนที่กำลังนั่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 งก็อยู่ในสภาพนั่งครับอยู่ในสภาพนั่งอยู่ครับเช่น友達は寝ています友達は寝ています寝ますคือนอนแต่แปลว่าหลับใช่ไหมจากสภาพตื่นเปลี่ยนเป็นหลับอย่างนี้อันนี้คือ寝ますนะครับเพราะฉะนั้น寝ていますคือเมื่อกี้ตื่นนะแต่ตอนนี้กำลัง寝ますหรือก็มันแปลกใช่ไหมครับอ่ะดังนั้นอันนี้นะครับหลับหลับนอนหลับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพหลับหมายความว่านอนเนาะนอนอยู่อะไรเนี่ยเพื่อนนะคะนอนอยู่ประมาณนี้ครับก็ไม่ใช่การกระทำเนาะ寝ますนอนนะคะไม่ใช่การกระทำครับอ่ะดังนั้นอันนี้นะคะเรียกว่าคำกริยารูปていますที่แสดงสภาพนะครับในคลิปที่แล้วพวกเราเรียนกำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมแล้วพวกเรารู้ได้ยังไงว่ารูปていますนี้นะคะคือกำลังดำเนินการอยู่หรือสภาพให้หนังสือต่างๆนะคะมักจะเขียนแบบนี้นะครับก็โอเคอยู่ครับให้คำกริยาต่อเนื่องรูปていますนะครับคือกำลัง อยู่แล้วก็คำกริยาฉับพลันรูปていますนะคะคืออยู่ในสภาพจุดๆๆเมื่อกี้ก็มีเนาะ立ちますยืนนะครับก็ยืนแค่นี้จบเรียกว่าคำกริยาฉับพลันหรือนั่งก็เหมือนกันยืนจบนั่งจบใช่ไหมแล้วก็起きますคือจากสภาพนอนเปลี่ยนเป็นตื่นนะคะอันนี้คือ起きますใช่ไหมแบบนี้เป็น起きますแล้วก็寝ますคือหลับなのでคำกริยา起きます寝ますนี้นะคะเรียกว่าคำกริยาฉับพลันคำกริยาฉับพลันนะครับไม่มีทางที่จะแปลเป็นกำลังตรึอยู่เพราะว่าฉับพลันนะแป๊บเดียวภายในหนึ่งวินาทีนะครับการกระทำนั้นเสร็จใช่ไหมครับดังนั้นแปลแบบนี้ไม่ได้คำกริยาฉับพลันรูปていますคืออยู่ในสภาพครับยืนแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพยืนนั่งแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพนั่งแค่นั้นครับแต่เช่น歌いますร้องเพลงนะครับหรือว่า私สอนอยู่หรือว่าฉันนะครับกินกาแฟอยู่อะไรนี้นะก็อันนี้หนึ่งวินาทีเสร็จไหมอาจจะเสร็จก็ได้แต่ว่ามาโตเนื่องโตเนื่องได้อยู่ใช่ไหมดังนั้นกำลังดำเนินการอยู่ครับให้อันนี้คือมาพื้นฐานですねต่อเนื่องรูปていますกับฉับพลันรูปていますนะคะก็กำลังอยู่กับอยู่ในสภาพครับแยกเป็นแบบนี้ครับแต่จริงๆนะครับถ้า皆さんอยากรู้ละเอียดกว่านี้ผมเคยอธิบายในคลิปนี้นะครับคนที่ติดตามผมนานแล้วนะครับน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วว่ารูปていますกำลังดำเนินการอยู่กับรูปていますบรรยายสภาพนะครับไม่ได้แยกเป็นต่อเนื่องกับฉับพลันใช่ไหมครับจำได้ไหมมีวิธีแยกแบบอีกแบบนึงนะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูอันนี้นะครับแต่ว่าตรง N ห้า นะครับもうจำอย่างนี้ก็ได้ต่อเนื่องกับฉับพลันไม่ N ห้า นะครับもうจำแค่สี่อันนี้เท่านั้นสภาพรูปていますนะครับมีแค่สี่อันนี้เท่านั้นหมายความว่า立っていますอยู่ในสภาพยืนนะครับบรรยายสภาพคนนี้ว่าเขานะคะยืนอยู่อะไรนี้อยู่ในสภาพยืนหรือว่าเขานะคะนั่งอยู่หรือว่า起きていますเนาะอยู่ในสภาพตื่นค่ะเธอน่ะนอนหรือยังภาษาไทยใช้คำว่ายังไม่ได้นอนอันนี้ยังไม่นอนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า起きていますฉันอยู่ในสภาพตื่นนะคะอะไรเนี้ยまだ起きていますภาษาญี่ปุ่นพูดอย่างนี้มากกว่าครับภาษาไทยไม่มีเนาะไม่มีวิธีพูดแบบนี้ว่าอยู่ในสภาพตื่นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็寝ますนะครับ寝ますแปลว่าหลับแล้วก็寝ていますคือหลับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสภาพนั้นนะครับ寝ていますอย่างเงี้ยสรุปนะคะ N ห้า ใน N ห้า เท่านั้นนะครับคำกริยารูปていますที่แสดงสภาพนะคะมีแค่สี่อันนี้เท่านั้นก็พอแล้วเห็นสี่อันนี้แล้วก็อ่านี่คือรูปていますแสดงสภาพเนาะเออแค่นี้ก็พอแล้วครับแสดงว่านอกจากนั้นรูปていますคือกำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับไม่ครับรูปていますมีอีกอันหนึ่งอันที่สามครับเป็นอันนี้คำกริยารูปていますใช้บรรยายการแต่งกายด้วยอันนี้จะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆครับให้มีคำถามอะไรก็ถามตรงคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ของ皆さんกับกดไลค์ของ皆さんนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากๆค่ะขอบคุณเสมอนะคะให้じゃあ終わりますสวัสดีครับさようなら。